พูดถึงตัวเลข 60 นะคะ อีกตัวเลขหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นตัวเลข 6,000 ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณซึ่งได้มาจากงบกลางนะคะ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยปรากฏว่าท่านนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติในการอนุมัติเงินก้อนนี้มาใช้จัดเตรียมซื้อวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะโดยนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับประชาชนคนไทยโดยการจองล่วงหน้าและการจัดซื้อวัคซีนกับบริษัท AstraZeneca ประเทศไทยจำกัดรวมถึง AstraZeneca สหราชอาณาจักรจำกัดในวงเงินกว่า 6,000 ล้านบาทซึ่งสถาบันวัคซีนแห่งชาติจะจัดทำสัญญาการจัดหาวัคซีนโดยการจองล่วงหน้าภายใต้เงื่อนไขว่ามีโอกาสที่จะได้หรือไม่ได้รับวัคซีนดังกล่าวขึ้นอยู่กับผลการวิจัยพัฒนาหรือเหตุผลอื่นๆในวงเงิน 2,379 ล้านบาทและให้กรมควบคุมโรคจัดทำสัญญาในการจัดซื้อและบริหารจัดการวัคซีนที่ได้จากการจองล่วงหน้านั้นเมื่อคู่สัญญาสามารถจัดหาได้ในวงเงิน 3,670 ล้านบาทโดยดำเนินการจัดทำสัญญาทั้งสองฉบับในคราวเดียวกันสัญญาจัดซื้อวัคซีนมีผลผูกพันเมื่อได้รับงบประมาณเรียบร้อยแล้วเท่านั้นซึ่งกรมควบคุมโรคก็จะมีการจัดทำคำของงบประมาณสำหรับการจัดซื้อวัคซีนตามสัญญาดังกล่าวต่อไปค่ะในการนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติเงินจำนวน 2,379,430,600 บาทซึ่งได้มาจากงบกลางจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 รายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อจัดหาวัคซีนโควิด -19 โดยการจองล่วงหน้าให้กระทรวงสาธารณสุขโดยสถาบันวัคซีนแห่งชาติเพื่อการดำเนินการจัดหาวัคซีนด้วยการจองล่วงหน้านั่นเองนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกอีกแล้วค่ะว่ารัฐบาลมีการมอบหมายให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขทำการจองวัคซีนแบบล่วงหน้าโดยจะเป็นการจัดหาวัคซีน20%ของประชากรหรือประมาณ 13 ล้านคนจำนวน 26 ล้านโดสกับบริษัท AstraZeneca ประเทศไทยจำกัดและบริษัท AstraZeneca สหราชอาณาจักรจำกัดทางนี้เพราะรัฐบาลเห็นความจำเป็นในการจัดหาวัคซีนโควิด -19 เพื่อให้คนไทยสามารถเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 ที่มีคุณภาพปลอดภัยและมีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงเป็นธรรมในเวลาที่ใกล้เคียงกันกับประเทศอื่นๆในโลกนั่นเองค่ะ